สวัสดีครับผม มื้อนี้มีโอกาสสิมานำเสนอในสิ่งที่เว้าในสิ่งที่มันดีๆเกี่ยวกับกลุ่มพลังบวกเรากับ อ่าน้องคำหล้าเนาะ เว้าในข้อประเด็นที่ว่าปู่เปิดทางที่พวกผม อ่าพี่บุรฟิวอาจารย์นิพนธ์ไปหาปู่มามื้อนั้นละ ที่เพิ่นเปิดทางให้แล้วว่าต่อไปนี้ พลังบวกเราคำหล้าน้องคำหล้าเราก็สิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ก็พอดีหลังจากที่เมื่อคืนนี้เนาะวันที่สิบ ที่มินิคอนเสิร์ตที่ สมทบทุนระดมทุนซอย ซื้อขนนกแม่นก ก็ผ่านพ้นไปแล้ว ก็งานจบด้วยแฮปปี้ครับผม ก็เลยสิมาเอ่อณมื้อนั้นน่ะเมื่อวานเนี่ยก็มีข่าวดี อีกอย่างหนึ่งก็คือมี เจ้าภาพงานเพิ่น ติดต่อโดยตรง ผ่านทางผู้หลักผู้ใหญ่เราไปจนสุดฮอดเอ่อป๋าบุญฟิวป๋าบุญฟิวแล้วก็ประสานงานน้องต่อ เรื่องการเอ่อเจ้าภาพงานเพิ่นอยากได้ศิลปินน้องคำหล้าเรานี่ล่ะ มารับเชิญในงาน เป็นบุญของเพิ่น บุญของอยู่วัดบ้านเอ่อ ธาตุโนนงามอิหยังนะผมจำชื่อบ่ได้อยู่ตำบลผักปังนะครับผม อ่าขอโทษหลายๆสิเป็น โนนธาตุงาม อิหยังประมาณนี้ <laughs> มันจำสับสนก็จะได้ว่าจำได้แต่ว่าบ้านบ้านโนนงามชื่อบ้านเพิ่นน่ะบ้านโนนงามแต่ว่าชื่อวัดผมผมบ่มั่นใจ เพิ่นเอ่อสายตรงไปหา ผู้หลักผู้ใหญ่ทางกลุ่มของเรานี่แหละว่า อยากได้ศิลปินรับเชิญคือน้อง คำหล้าเรานี่ล่ะ มารับเชิญในงานเป็นเกียรติให้ในงานแหน่ เพราะมื้อนั้นน่ะเป็น เอ่อเป็นคณะหมอลำใหญ่คณะ หนูพานวิเศษศิลป์ วันที่ยี่สิบห้าณวันที่ยี่สิบห้าแสดงทำการแสดงวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เดือนนี้แหละครับผม เจ้าภาพเพิ่นเจาะจง แสดงว่า สิ่งที่ผมเลยโยงสิมาถึงว่าสิ่งที่ ไปหาบ่เชื่อกะ กันแล้วแต่เนาะ <laughs> ใช้วิจารณญาณอ่ารับชมเอารับฟังเอาว่าสิ่งที่ผมสิเว้าต่อไปเนี่ยสิเป็นแบบใด สิว่าเรา ไปหมกมุ่นในสิ่งเรื่องหมู่นี้น่ะ ก็บ่แม่นแต่ว่าผมเนี่ยเชื่อสนิทใจเลยว่าสิ่งหมู่นี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นสิ่งที่ บ่สามารถเห็นด้วยตาด้วยของเราเอง บ่สามารถจับแตะต้องได้แต่ว่าในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันคือเป็นในทางดีในทางพลังบวกคือบวกสิ่งดีๆมันสิดึงแต่สิ่งดีๆเข้ามา ในตัวตนในกลุ่มพลังบวก พาม่วนทั้งหลายในกลุ่มของ เอฟ ซี ทั้งหลายที่อยู่ในของพลังบวกเขาเนี่ยแหละครับผมแล้วก็โดยโดยตรงกับคือตัวศิลปินของน้องคำหล้า ลำละครอยู่ศรีเชียงใหม่เฮานี่ล่ะก็คือมีงานรับเชิญเข้ามาในวันที่ยี่สิบห้า ก็คือเอ่อผมก็ตื่นเต้นนำน้องดีใจนำน้องเป็นรับเชิญเจ้าภาพ เพิ่นระบุมาเลยนะครับว่าต้องการศิลปิน น้องคำหล้าลำละคร มาแสดงทำการแสดงให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเราเนี่ยได้ยลโฉมในเสียงร้องเสียงรำในการฟ้อนของน้องคำหล้าเฮาเนาะก็เป็นข่าวดีๆจากที่พวกผมในกลุ่มพลังบวกพาม่วนตรงนั้นที่ไปหาพรจากปู่ ปู่ก็ให้พรมาแล้วปู่บอกว่าปู่เปิดทางให้แล้ว ปู่เปิดทางให้แล้วหมู่เจ้าก็พากันย่างปู่ว่าจั่งซี้เด้ปู่ว่าพากันย่างไปในทางที่มันถูกพลังบวกอยู่แล้วย่างในทางที่มันดีขวากหนามน่ะปู่สิคอยกวาดออกให้ปู่ว่าขวากหนามหยังก็ตามปู่สิถางออกไปให้ปู่เป็นผู้นำทางเป็นผู้เปิดทางให้หมู่เฮาก็แสดงว่าสิ่งที่ปู่เว้าณมื้อนั้นน่ะมาถึงมื้อเมื่อวานเริ่มเป็นสิ่งดีๆที่ว่าเรามีจิตกุศลที่ว่ามีใจใจเอิ้นว่าหยังใจใจช่วยเหลือมีจิตใจที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะในระดมทุนเอ่อช่วยซื้อขนนกแม่นกในวันเอ่อเป็นมินิคอนเสิร์ตของเมื่อวานเนี่ยของน้องคำหล้ากับกลุ่มพลังบวกเฮานั่นล่ะผมก็เลยผมก็เลยได้ยินแล้วผมเออเออเนาะปู่เปิดทางให้อีหลีจั่งซี้นะปู่เปิดทางปู่เปิดทางแล้วแล้วพวกเธอก็เดินหน้าต่อไปฮะพากันย่างพากันเดินย่างกันไปก็สิบอกแต่สิ่งดีๆเมื่อวานเนี่ยผมก็เว้าลงในคลิปไปว่าเนี่ยเส้นทางเส้นนี้มันมีขวากหนามก็ค่อยๆย่างกันไปบัดทีนี้มาถึงได้ยินข่าวอย่างดีแบบดีๆจั่งซี้ก็ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออปู่เปิดทางให้เราอีหลีเพราะว่าปู่อยู่ทางพี่ปู่เพิ่นก็ดูแลอยู่แล้วอยู่ทางฝั่งซ้ายพู้นก็มีปู่ผู้หนึ่งเพิ่นก็ดูแลแล้วเพิ่นน่ะเพิ่นคุยกันส่งในยานที่เพิ่นน่ะเนาะอันนี้ก็คือก็คือผมสิเว้าเวอร์ไปแหน่ก็ก็ก็แล้วแต่ผู้ใดสิพิพิพิจารณญาณในการรับฟังรับชมเอาสิว่าผมเอ่อหมกมุ่นในเรื่องนี้ได้ก็ก็ก็แล้วแต่สิคิดเนาะน้อมรับในความคิดเห็นแต่ละบุคคลแต่ว่าผมนี่เชื่อในตรงจุดนี้ว่าคิดอยู่แล้วเชื่ออยู่แล้วจั่งได้เข้าไปหาปู่ไปขอพรจากปู่ปู่ก็ให้มาคำพรหมู่นั้นมีแต่สิ่งดีๆเบิดมีแต่พลังบวกมีแต่สิเดินหน้าน้องคำหล้าสิมีแต่เดินหน้าเอาช่วยช่วยน้องคำหล้าณมื้อนั้นเราเริ่มช่วยให้น้องคำหล้ามาแล้วก็มาสร้างสร้างน้องคำหล้าก็มามีเสียงเพลงแล้วก็นี่ตอนนี้เราดันดันน้องดันน้องจนว่าสิได้ไปเดินพรมแดงแล้วแล้วก็มีข่าวดีหลายๆอย่างที่มันบ่ทันสามารถได้เปิดเผยได้แต่ที่มัน confirm อย่างดีที่สุดก็คือวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยจากที่แต่ก่อนมันมีสิบหก ยี่สิบสามจากยี่เอ่อสิบหกแล้วก็ยี่สิบสามมามันมียี่สิบห้าเข้ามาแทรกอีกจั่งซี้ก็ถือว่าเป็น ก็วันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆเข้ามา <laughs> พอช่วงในโทรศัพท์เข้ามาแต่โอเคเอาต่อได้ เนาะเป็นผมดีใจ มีความปลื้มปิติใจในสิ่งที่มันกำลังสิ่งดีๆกำลังไหลเข้ามา หากลุ่มพลังบวกหา น้องเนาะ ผมว่ามันดีเนาะแล้วก็ เอฟ ซี พลังบวกเขาทุกคนก็คือสิดีใจนำกันอยู่ดอก สิว่าผมตื่นเต้นตื่นตูมไปก็ก็แล้วแต่สิคิดผมก็ตื่นเต้นดีใจนำอีหลีเด้ ตรงนี้จากจริงความจริงใจในใจแล้วว่า ดี สิ่งที่ปู่เปิดทางให้ คำว่าปู่เปิดทางหลังจากที่ผมไปหาปู่มาน่ะก็บ่ทำบ่บ่ทันจากมือเนาะปู่ว่าเปิดทางให้แล้วเด้อหมู่หมู่ พวกเจ้าพากันเดินพากันย่างไป ปู่เปิดทางให้แล้วมันก็เลยเอ๊ะปู่เปิดทางให้อีหลีแล้วเด้อ เจ้าภาพมองเห็น ก็แสดงว่าน้องเฮาเนี่ย ต้องเป็นที่รักของเจ้าภาพเพิ่นเพิ่นจึงได้ระบุไปว่าเจาะจงมาว่า ต้องการศิลปิน คำล่าลำละคร แม่นบ่เท่ากันว่า จังสี่เนาะ ต้องยกโป้ให้กันเลยบ่มีเหนือคำอื่นใดบรรยายแล้วว่า นี่ล่ะดีใจตื่นเต้นเลยมา <laughs> เลยมา เอ่อเว้าให้พี่น้องฟัง ทุกๆท่านถ้าเป็น เอฟ ซี น้องสาวคำหล้าเฮาอยู่แล้วก็คือสิดีใจนำกันนั่นล่ะ มาสิ่งดีๆกำลังไหลเข้ามาหาชีวิตน้อง สิ่งดีๆกำลังเข้าไหลเข้ามาหาชีวิตน้องคำหล้า สิ่งดีๆกำลังไหลเข้ามาหากลุ่มพลังบวกเฮา กลุ่มพลังบวกเฮาก็คือ บ่มีคำว่าแตกแยกครับ ผู้ใดสิเป็นจังใดก็ตามผมผมบ่รู้แต่ผมรู้แต่ว่าพลังบวกสำหรับผมเนี่ย ผมบ่แตกแยกผมมีใจ เป็นธรรมอยู่แล้ว ฮักเบิดทุกคนผมบ่ว่าผู้นั้นดีผู้นี้บ่ดีผมผมผมบ่ว่า ทุกคนมีดีเบิดทุกคน อยู่ที่ว่าจังหวะและเวลาโอกาสของผู้ใดสิมาก่อนแค่นั้นแต่ณเวลานี้ตอนนี้คือจังหวะเวลาและโอกาสของน้องคำล่าอินทรีเชียงใหม่ น้องคำล่าลำละครอินทรีเชียงใหม่ เป็นจังหวะและโอกาสเป็นจังหวะชีวิตของน้อง มันเป็นธรรมชาติเป็นสัจธรรมของในโลกมนุษย์นี้อยู่แล้ว จังหวะชีวิตโอกาสจังหวะชีวิตแต่ละคนมันมาบ่พร้อมกันหรอกครับ ตอนนี้ต้องยกเครดิตให้น้อง จังหวะชีวิตน้องมา นักร้องคนอื่นศิลปินคนอื่น ผมฮักคือกันฮักเบิดครับ บ่แม่นว่าบ่ฮักฮักครับแต่ว่าจังหวะนี้เวลานี้คือ ลำละคร คำล่าอินทรีเชียงใหม่ และสุดท้ายก็ฝาก กลุ่มพลังบวก พาม่วน ต่อท้ายไปเลยพลังพลังบวกคำล่าเสียงอีสาน พาม่วน ฝากไว้ในจิตในใจของทุกๆท่าน ปู่เปิดทางให้แล้วครับผม มีแต่สิ่งดีๆที่สิไหลเข้ามาในกลุ่มกลุ่มของเรา ไหลเข้ามาในชีวิตของ คำหล้าลำละคร ปู่เปิดทางให้แล้วครับผม ขอบคุณครับ